สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปลูกถั่วกับแตงชุดใหม่อีกแล้วนะคะ นู่นค่ะ ฝั่งนี้ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว ส่วนฝั่งนี้แตงกวาค่ะ ยาวไปโน้นค่ะ เมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำดีค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้กินเองค่ะ จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ เมื่อคืนฝนตก ดูดินเต็มเลย กำลังเริ่มรัดค่ะเพื่อนๆ เริ่มจะมีใบ ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝนตกมีเสียงเขียดด้วย กะเพราไม่ต้องปลูกค่ะเพื่อนๆงอกเอง